อะไร
วันนี้พามาทำอะไรครับ
นี้พามา ซัดสี่คูณร้อยครับผม
สี่คูณร้อย
กูตาย
ไอ้บาสอะ
เลย เฮ้ยเลื่อน
โอ้ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมโอเคโอเค
ไปแล้วโอ้โห มาแล้ว ตัวยังใหญ่เลยพีท สวัสดีครับ
มันมันวิ่งทะลุไข่ไก่มันคิดถึงกูขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวบอก ไอ้โบน่าตลกอะเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนยังน่ารักเลย
จะเป็นดาราตลกใช่ไหม
ตอนนี้อะไรอะตอนนี้หน้าอะไร
ไหนโบโบเล่นตลกสิ
Chocoho โต
ไม่ใช่
ไม่เจอตั้งนาน เฮ้ยโอโบขอมือหน่อยได้ไหม เฮ้ย
เข้าเป็นธรรมชาติมากเลยไฟ
อร่อยครับคาเฟ่บิ๊กด็อกมึงว่าข้าวจริงๆแล้วมันเป็นอาหารข้าวหมานะเว้ย
ถ้าข้าวหมากินได้แบบนี้กูยอมเป็นหมาแล้วได้ปะ
ข้าวหมาที่นี่อร่อยไงเรียบร้อยโดนกินละโดนบกกินละวายบาตาย
กูตาย
ไอ้บาสตาย
กูเหมือนชักเขย่ออยู่เลย
วันนี้พามาทำอะไรครับ
นี่พามา ซัดสี่คูณร้อยครับผม
สี่คูณร้อย
ไปเลยเนี่ยนักกีฬาไม่ลงเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
อ๋อโอเค อย่า เฮ้ย
ตรงนี้ก็ Big Dog Cafe อันนี้ก็เป็นที่วิ่งเล่นของสุนัขนะครับ นี่นี่อันนี้คือโคลน เขาบอกว่าโคลนนี่ดีต่อผิวหมามาก ผิวสุนัข
แล้วผิวคนเนี่ย
ผิวคนมึงก็ลองไปนอนดู
คุก
คุกโคลนแล้วมีอาบน้ำมีว่ายน้ำมีคาเฟ่ให้นั่งเล่นแล้วก็จะมีปล่อย น้องของทางร้านออกมาจาก
Chocoho มันหาที่อยู่ มันลงของไปแล้ว
พีทเก็บระเบิดยัง
ผมหาระเบิดไม่เจอดิพี่
นี่คือทำอะไรพีทเตรียมเครื่องมือกู้ระเบิดครับ
อะไร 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 อะไรของมึงเนี่ย
ไม่แล้วคุณมายืนอู้อะไรตรงเนี้ย
พวกกูไม่รู้ไงว่ามันจะเปียกขนาดนี้มันกูใส่แตะมาแล้ว
วิจัย Chocoho คุกโคลนแล้วเบสอันนี้โคลนนี้มันดีต่อน้องยังไง
ถ้าสมมุติว่าน้องเขามาแบบมีปัญหาพวกเรื่องเห็บหมัด
ไปไปไป
หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอากาศร้อนจนผื่นขึ้นท้องอะค่ะโคลนอะมันช่วยได้สังเกตไหมว่าเวลาสุนัขจรจัดหรือว่าสุนัขที่แบบอยู่ตามบนเขาอะไม่ค่อยมีผื่นหรือว่าสุขภาพยังแข็งแรงอยู่
เพราะโคลนมันเยอะนะ
เพราะว่าโคลนอย่างเงี้ยค่ะมันช่วยได้
โจโบ ไปเลย เลยเลยเลย โบ
ดูโบลงน้ำสิ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไหนเสร็จแก้วมึงโบมาโบ โบมา
จังหวะนี้หมดสิทธิ์แล้วมึงอ่ะ
มึงไม่รอด
เออไปกับพ่อโอ้ยเปื้อนกูอีกเจ้าโบ
โบมาโบโบไม่
โอ้ยโอ้โห เอาเสื้อกู
เรียบร้อย
เสื้อกู ไม่มันกลัวเว้ยตอนนี้มันกลัว
เดินไปกลางๆเลยพี่กลางๆเลย เอาหน่อยโบเอาหน่อย ไป
โบไม่กลัวโบ
ไม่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 โบไม่เล่น
ไม่
โบลงมาโบ
ผมไม่อยากเล่นเลย
สุดยอดว่ะ
Mission complete
เย้ปาก
ลงสักทีปะหมดปะ ไป
แต่ว่าเล่นโคลนนี่ก็คือมีประโยชน์ต่อสุนัขใช่ไหม
ใช่ผิวผิว
ทำให้หมาแข็งแรงครับ
ใช่ผิวผิวพรรณจะได้ดี
ไม่ใช่การแกล้งใช่ไหม
จริงเหรอ
ไม่แกล้งไม่แกล้งจริงพี่เขาบอกเมื่อกี้
ลองทาโคลนในตัวดิ
เอาแล้วบางคนเขาแบบ
พ่อโคลนไงมีไงมีจริงนะพ่อโคลน
ยังใช้เลย
เออ
เพราะฉะนั้นหมาก็เหมือนกัน
คนพ่อไงพี่
แต่มึงลองนอนลงไปมันพอกมึงแน่ หาว่าคิงฟิน
ลงมา
ยายายา เอามาในนี้
ไม่อยากกลับบ้าน โบไม่อยากกลับบ้าน
โอ้ยตัวไม่น่าอยู่ใกล้เลย มาแล้ว
เรียบร้อย
เขาผ่านง่าย
โอ้โห ถึงเวลาพาไอ้กาดไปว่ายน้ำนะครับกูอยู่นี่
รอรอต่อคิวว่ายน้ำ
หนักมาก
อะไรพีท
อุ้มไม่ขึ้นแต่ก่อนมันอุ้มได้เดี๋ยวนี้อุ้มไม่ได้แล้ว
ไหนพี่ลองอุ้มมันดิ เออเอาว่ะพีทเอามาโชว์กล้องดิ ยกขึ้นสิบทีพีท ยกยกยกเหมือน
คอย คอยนี่เป็นเทคนิคการฝึกหมานะครับให้คนออกให้หมดก่อน
ไม่รอแล้วไม่รอแล้วเลิก
เราจะเข้าไปว่ายน้ำไป
ตีไปพาไป ว่ายน้ำ
พาไปอาบอบนวดพี่
เป็นไงโบตื่นเต้นไหม
นี่ตื่นเต้นครับพี่เดี๋ยวผมจะได้ว่ายน้ำ
เย้ โอ้อันนี้คือเสื้อวินน้องหมาเหรอครับพี่
จะส่งโบไปทำงานช่วงนี้ไม่ค่อยมีรายได้เลยพี่
ล้างจากห้องเลย
โอ้ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
หยุด
โอเคโอเคโอเค
ไปแล้วโอ้โห
เล่นได้ไหมครับพี่
เล่นได้ครับผม
เอานี่ไปเลยนี่เลย
ตีมึงต้องตีน้ำมึงต้องตีน้ำแบบ
ไม่โบบอกกูก็ว่ายไม่เป็นเหมือนกัน
ทำไมมันชอบหันหลังให้ผมวะ มันชอบว่ายหนีผมวะ เพราะสนใจเจ้าของตัวจริงมากกว่า
นั่นแหละ
เนี่ยเจ้าของตัวจริงอยู่นู่นละมันเฮ้ยเฮ้ยไปเรียกได้ก่อนไม่เปล่าหรอก
อ้าวเขาอุ้มมาเนี่ย
ไอ้โบสนุกไหมเออน่าจะสนุกนะเฮ้ยเฮ้ยขอชูชีพครั้งแรก
ยังไงว่ายได้ละ
มึงรูปสตาร์เหลือกเลยพี่
โอ้โห
ตอนนี้ผมถอดเสื้อเขาก็คือจะจับเขาอีก
โบหมดแรงแน่วันนี้
เออทำไมสภาพเป็นอย่างเงี้ย ใช่ตัวที่มาเมื่อกี้มั้งเนี่ย
ตอนมาเป็นอีกแบบนึงไหมเหรอ
ไอ้โบ
ตัวนี่ผิดตัวเลยพี่
เออไม่ผิดตัวนะ
ปักสั้นปักสั้น
มา
ไปโบสู้ต่อ
รอบไหมอีกรอบไหม
ไป
ถึงแล้วเก่งมาก
อ่ะวิ่งตามครับวิ่ง
โอเคครับผมเดี๋ยวรอไปดูอาบน้ำโบกดีกว่าแล้วเราจะให้พี่เขาอาบน้ำใช่ป่ะพูดให้กูชื่นใจที
มึงอาบ
มึงอะนะ
มึงด้วย
มึงอะนะ
เออ
ไปอาบน้ำ ไป
อาบน้ำอาบน้ำ
โกรธโกรธว่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบ
โกรธ โจะ
สามตัวพ่อกับลูกคนไหนพ่อ
คนไหนพ่อวะ
อันนี้ก็คือตั้งแต่เด็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
พ่อไม่สนใจว่ะเรียกพ่อไม่สนใจพ่อไม่สนใจ
ปล่อยเลย
แล้วเขาก็ปากกันอย่างนี้
จริงๆแล้วที่เนี่ยเขาจะมีหมาเป็นเซตเว้ยหมาแบบ ตั้งแต่เซตเล็ก เซตกลางแล้วก็เซตใหญ่แบบ ไม่หมาป่าด้วยเออเดี๋ยวรอเขาปล่อยมาเดี๋ยวจะพาไปดูนะทุกคน
อ่าเขาเกียร์ โอ้มันดูแต่อาหารเว้ย
นั่งลงนั่งลง
ตาสี
ฟ้ากินอะไรหอมจังเลยอ่ะ กินขนมเหรอ
เออขนมหมา
เฮ้ยขนมโคตรหอมอ่ะเฮ้ย
อ่ะ
เหมือนทาโร่เลย
อันนี้รสไก่ลมควันว่ะ
หรอ
นั่งก่อน
กินได้ชัวร์พี่
นั่งก่อน
ครับลองกินดูอ่ะผมกินให้ดูมา
เออเอาอ่ะเอาอ่ะ เฮ้ย
อร่อยนะ
จริงเหรอ
เฮ้ยมันมันกินได้เว้ย
แต่พี่เขาหลอกมึงใช่ไหม
แต่มันจืดเว้ยเอาจริง
อันนี้เนี่ย
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะน่ารักอ่ะป้อนเอ้ยป้อนอาหารให้น้องเลย
พี่ไผ่ที่ฉี่เนี่ยเฮ้ยดูพี่ไผ่ฉี่ดิ
ไป
กูทำเงี้ย
นี่คือ
บอตตันกินเป้าบอตตัน
แล้วทำไม แบมแบมเป็นไวท์ตี้เธอ
ครับผมเดี๋ยวเรารอดู เซตต่อไปนะครับผมว่าจะมีน้องตัวไหนออกมาบ้างนะฮะตอนนี้ขอไปเล่นกับน้องๆที่ออกมาก่อนนะครับ
ละมุน
อ้าวทำไมหนมเราไม่น่ากินอ่ะ
ที่น้องยังไม่กินเพราะน้องเพิ่งกินข้าวออกมาครับ
โอ้ย
อ่ะ
โอ้ยอันนี้
เอาหมดแล้ว ไปแล้วอ่ะ ไม่มีใครกินอันนี้
ข้าวไหม
กินไหม อ้าว
เอา
ไม่เอา
อาหารแล้วไม่อร่อยเหรอ
ไม่เพิ่งเพิ่งกินข้าวออกมา
เฮ้ย
บ้างดิ
นี่มา
เอาบ้างดิ
มา รอล้อหลอกเรา บอกกับคนอื่น ไป
อ่าเก่งมากนี่นี่นี่
โอ้โห โอ้โหเล็บเล็บมันคมเลย
โพนี่อ่ะขอมือหน่อย
นั่งนั่งนั่ง
โพนี่
มือมามือมาแบบนี้แหละอ่าเก่งมากสี่โมง
ผมไป
ครึ่งเขาค่อยออก
ผมไปอาบน้ำก่อนเลย
เออไอพี่ไปอาบน้ำก่อนให้พี่ไปอาบน้ำก่อนแคสเปอร์นั่งลง
นะ
นั่งลงนั่งลงอ้าว ขอมือหน่อยสุดยอด
มาก
เก่งมาก
อัพอัพ อัพมาอัพมา
อัพ
โอ้ตื่นเต้น
ตอนนี้มันกำลังมองหาขนมอยู่แต่กูทิ้งขนมไว้ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ มือกูเหลือแค่นี้ละ
แล้วก็อีกตัวหนึง
แพนด้าป่ะชื่อแพนด้า
แพนด้าค่ะเป็นนิวฟอร์แลนด์
ต
ตอนนี้ราคาจับได้ค่ะฟัดได้เลยตัวนี้
ได้เลยเหรอ
ฟัดได้เลย
ขอมือได้
แพนด้า
ขอมือได้ป่ะขอมือได้ป่ะ
ขอมือหน่อยได้ไหมเอ้ย
shake hand shake hand
ขอบคุณมึงชอบตัวนี้เหรอ น่ารักอะตัวเนี้ยตัวนี้ขนแบบหน้าตาแบบ ดูแบบ ใครเห่า ใครเห่าอุ้ยเอาอีกแล้วเหรอ จีขอมือหน่อยนั่งลง
มานี่
เปียดซ้อ
ไอ้แพนด้าเอาบ้างเหรอ
ไม่หลงไม่ออก
โอ้ ตัวนี้ผสม
เลย
มาร์ตินจำไม่
แบรนดอน
จำไม่ได้สักตัวเราไม่ได้มานาน
แบรนดอน
ขอมือหน่อย
นั่งลง
แทบจะเพียวเลยครับ
นี่
เขาจะทำมากินไอคล้ายๆแบบวูฟโดยเฉพาะเลยครับแต่ยื่นเนี่ยเขาดมพอเขายื่นมือเข้าไปว่าลูกเขาจับได้ที่ปกตินะครับ
นั่งลงคอย อาลิส เอาลง
มันดื้อตัวเนี้ย ถือว่าคนละอันเลย
บับเบิ้ล
รอให้
บับเบิ้ล
จะบอกว่ามันเป็นเรื่องเวลา
ของกูนี่เล็กกว่ามึงอีก
แข่งกันไหมว่าใครจะเหลือนิ้วมากที่สุด
น้องไม่กัดนิ้ว
น้องที่นี่น้องไม่กัดเลยนะน้องแค่งับงับเฉยๆ
ใช่งับตรงคอแล้วก็ลากลงพื้นอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
น้องไม่กัดน้องไม่กัดน้องไม่ดุ
น้องใจดี นี่ไงน้องใจดี
น้องแค่เล่นด้วยเฉยๆไม่กลัว หมดละ
โอ้ยหนักโยนไปเรื่อย หนักคุยสูงมาก
เอาเลย โอ้ไม่เจ็บไม่เหี้ยแล้วโอ้โห
ช่วยยังไง
คือ บี ซี อ่ะพอเขาเห็น
โอเคมาให้ดมอีกที
เห็นน้ำตาไม่ได้เขาจะเดินมาเลียน้ำตาเลย แล้วเขาก็จะเอาหน้ามามุดมุดซุบซุบซุบเลยตอน
ไอ้ฝ่ายลองไปร้องไห้ดิเฮ้ยลองลองลอง
ได้ไหม
เขารับรู้ถึงความรู้สึกจริง
ใช่ ถ้าร้องถ้าร้องไม่จริงไม่
อันนี้เขารู้ว่ามึงอะตอแหลเขารู้แล้วว่ามึงตอแหลเขาไม่ไปละ
ไอโบ โบแห้งแล้วเหรอ
หอมจริงหอมจริง
โบนี่โบ ไปแล้ว
Big Dog Cafe นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากมาเล่นกับน้องหมาหรือมีน้องหมาอยากพามาเดินเล่นก็หมาใหญ่ก็มาได้เลยและยังมีแบบน้องหมาแบบเยอะมากเลย
พันหายากพันหายาก
พันหายากใช่ป่ะบางตัวแบบหมาป่าอย่างเงี้ยเราหาที่อื่นไม่ได้แน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเจอที่อื่นเราคงต้องหนีเราไม่ได้เล่น
เราคงไม่ได้เล่นหรอก
เราคงไม่ได้เล่นหรอกจังหวะนั้น
อยากให้ทุกคนแบบลองมาดูนะฮะ
ใช่ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผม
มีฝากสุนัขด้วยนะ
ใช่เรากำลังจะไปฝากโบฮะเพราะว่าเราก็จะไปกินซูชิกันนะครับทุกคน
ลุยดีกว่า
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วไปเจอกัน
เจอกันครับ ไหนลองลองลองฝึกลองฝึกให้ผมดูหน่อย
เอามือเอามือเฮ้ยน่ารักก็เชื่องเชื่องเชื่องไหน
ชมด้วย ชมไหมมึงไม่ชมอ่ะ
โคนยังไงพีท
โคนนะพี่มันก็จะมีหน้าหมาหน้าตาเหมือน Chocobo เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึงมันอย่างผมกับพี่บ้านเงี้ยก็จะหล่อแบบโคนโคน
อ่า
อ๋อเหมือน Chocobo ไก่ไฟเงี้ยก็จะคน
อ่า
คือตัวโคนคือตัวปลอมอ่ะ
เออเนี่ยมึง